Morning Monday ค่ะสำหรับคันนี้ Harley Davidson BREAKOUT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สเปค MY นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานมีชื่อสีว่า Gauntlet Gray Metallic ค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้สายจอดที่แท้ true เลยค่ะ ของแต่งท่อ Vance and Hines กรอง PM หรือว่า Performance Machine จูนคอม Direct Tune นะคะ ชุดโม่งเป็นชุดโม่ง custom อกล่าง custom ค่ะ เข้ากันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED นะคะ ปลอกแฮนด์เป็น Avon ค่ะ สำหรับตัวเบาะเป็นเบาะ custom Alcantara นะคะ บังโคลนหลังก็ custom มาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ไฟท้ายหลังนะคะ เป็นของ Rigid นะคะ จิ๋วๆแบบ